เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา
นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมโอสัมมตา สวากขาทัสเทวเตนิจนะโมมหาสังฆาสาสิริโตตเตระเตสิโนนะโมโอมะยานาตาตระตนาตยาตสาธุกังนะโมโอมะกาเตตาสตาสะโตตยาสปินะโมการะปภาเวนะวิกาจารตุปัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัมปทานะโมการาสเตเชนะวิเตมิโหมิเตสวา เสวนาจะปารานังปาริกานันจะเทวนาโภชาจะโภชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะโภเพจะตตะปุญญาตาปัสสะสัมมาปณิทิตาเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะเชปัญจวินโยจตุปิติโตสุภาริตาจยาวาจาเอตัมมา
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
ปะพยัญชนะสัมปันนัง
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนะ
โภชนัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ ไม่แปล
หมายนิยามว่า
แปลไม่มีคำแปล
Imāni.
Imāni.
Mayaṃ bhante.
Mayaṃ bhante.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni.
Imāni.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Amhākaṃ.
Amhākaṃ.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวาร
กับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวาร
และของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ